นี่พี่สาวครับอ๋อแล้วก็พี่ชายตรงนั้นด้วยนะ คือวันนี้ผมน่ะจะมาบอกว่าพี่ชายของผมคงไม่ได้ลงคลิปไปสักระยะหนึ่งนะ เพราะว่าพี่ชายผมน่ะติดงานหนักมากเลย กว่าจะมีคลิปลงก็คงเป็นวันอังคารนู่นเลยล่ะ ถ้ายังไงก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะ เพราะว่าช่วงนี้น่ะติดงานเยอะมากเลย พี่ชายของผม ถ้าใครยังกดติดตามพี่ชายผมอยู่แล้วก็ผมบอกเลยว่าจะมีคลิปสนุกๆออกมาให้พวกพี่ชายแล้วก็พวกพี่สาวดูอีกเพียบแน่นอน อ๋อแล้วก็ไปบอกใครล่ะ ว่าผมน่ะคือน้องชายของพี่ Shiro เขาน่ะ ถามว่า Shiro คือคนไหนน่ะเหรอ ก็คนนี้ไง นี่แหละพี่ชายของผมเอง พี่ชายของผมน่ะหูจิ้งจอก ส่วนผมน่ะหูหมาป่า ทาง TikTok จะลงคลิปทุกวันจันทร์และวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มหรือ 4 ทุ่ม ส่วนทาง YouTube จะลงคลิปทุกวันอังคารและวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มเช่นเดียวกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปของผมนะ แล้วก็พวกพี่สาวครับ คือผมอยากจะบอกว่ารักพี่สาวทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเริ่มติดตาม Kuro คนนี้ด้วยนะ <laughs>